ตายก่อนเฉย หัวแตกครับ หัวแตกครับต้องอย่างนี้สิวะ สไนอย่างเงี้ยแหละเข้ามือ sniper ซิ sniper กระบอกใหม่ครับนี่ฮะ DXR1 ครับ มีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะโอเคน่าจะเป็นกระบอกที่คุณหูตากันดีนะกระบอกนี้เคยเห็นอยู่ ไปครับ เฮ้ยอย่างเท่เลย ขึ้นบนครับ โอเค ไม่มีคนจากข้างบนยิงมาใช่ไหมหรือมี นี่หว่า อุ้ยสูงเกินจะยิงยังไงวะเนี่ยเอ้ย reload เป็น mag โอเคสวยอยู่ มันมีขาตั้งมาให้เลยใช่ไหม ซ้ายเคลียร์ครับแปลว่าเล่นแต่ขวาอย่างเดียว หัวแตกครับ ได้อยู่ หัวแตกครับโอเคสไนนี้เล่นได้อยู่ฮะ เอาเสียจุดเฉยเลยบ้าไม่เป็นไร อุ้ยไม่โดนหัวตายสวย หนึ่งนัดโอเคกว่าจะโดนแต่ละนัดพระคุณเลยสไนไม่ดีเหรอครับอ๋อผมยิงไม่โดนเองอะ หัวแตกครับ นั่งเฉยๆหน่อยดิเพื่อน reload ก่อน ตายก่อนเฉย หัวแตกครับ หัวแตกครับต้องอย่างนี้สิวะ สไนอย่างเงี้ยแหละเข้ามือ แต่ก็พอมีมุมยิงอยู่นะครับสไนอ่ะเพื่อน reload ก่อนกระสุนหมดพอดี อุ้ยเยอะมาก reload ก่อนโคตรเยอะโอ้ บ้าเอ้ยเอ้าโดนอะไรวะ แก้ตัวได้หนึ่งนัด โดนสวย reload ขอ takedown หน่อยเพื่อน เมื่อกี้เก็บผมเหรอ อะ งงมันเกิดจากไหนวะ <laughs> งงดิเพื่อนงงดิ กล้องมันไกลมากเลยครับ โอ้ ตายอยู่ มาจุดเกิดของเราสบายเพื่อนผมบอกแล้วจุดเกิดของเราสบาย เอ้ยจุดเกิดเราสบาย นอนทำอะไรเพื่อนแม่ โอเค reload ก่อน ตายสวย last shot มันเริ่มดังเข้ามาแล้ว นอนทำอะไรเพื่อนฮะ เล่นโดนเหรอเรา ทำอะไรเพื่อน โอเคสไนดีต้องแบบนี้สิครับ Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับเกมเมอร์ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ เฮ้ย มาอย่างเท่ ผมเล่นตัวไหนวะเนี่ยทำไมมัน เฮ้ย ฉากเปิดอย่างเท่ ผมเล่นหมอแต่เมื่อไหร่นะอ๋อ ไม่ใช่ ไปครับ เอาแล้วผมเอานี่ทำไมเนี่ย หัวแตก นั่งทำอะไรเพื่อน ได้อยู่ตัวหนึ่งครับ ขึ้นบนก่อน ขึ้นบนก่อนได้เปรียบ เอาขึ้นไม่ติดอีกบ้าเฮ้ย มีสไนจากข้างบนเหรอ ไม่ใช่ เอาติดอันนี้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหหัวแตก มา เฮ้ยมันก็โอเคนะ ผมว่ากล้องนี้ แค่ว่ามันไม่ไกลมากเท่านั้นเอง มีศัตรูอยู่ตรงนั้นเพื่อน ขึ้นบนครับ เพิ่มความรวดเร็วทันใจ เรียบร้อย บังอาจอยู่ข้างบนเหรอฮะ รอก่อนครับ ไม่อยู่ยิงว่ะ หนึ่งนัด โอ้ย เมื่อกี้คือมันปูบสองนัดมาไอ้บ้า มันรู้เราอยู่นะเนี่ยเราต้องเปลี่ยนจุดครับ หัวแตกครับ โดนหนึ่งนัด อีกหนึ่งนัด เพราะเมื่อกี้โดนหมาไม่ได้โดนคน reload เปิดดิเพื่อน ขอแค่เพื่อนเปิดหัวมา ผมก็พร้อมยิงเพื่อน เอาหัวหน่อยเร็ว โผล่หัวมาหน่อยเร็ว reload อะไรเพื่อน อีกสักตัวไหมล่ะเพื่อนฮะ อีกสักตัวไหมล่ะ หลบไปก่อนเลย reload หัวแตกครับแหมยิงตั้งนาน reload ผมต้องดันจริงๆเหรอเนี่ยฮะ ไม่ผมไม่ควรดันผมเป็น sniper แหมจะวิ่งดันเข้าไปแล้วผม ใครเขานั่งทำอะไรวะน่ะ reload โดนไปดิเพื่อน หัวแตกไปดิเพื่อนมา ไปไหนอีกครับ โดนหนึ่งนัด reload ก่อน ไม่โดน อุ้ยเพื่อนโดนหัวเพื่อนบานเต็มๆเลย มาอยู่นี่ตัวหนึ่ง reload ก่อน หลังมี ตายมันจะระเบิด ยานเพื่อนเราแล้วเมื่อกี้ ยานเกาะเพื่อนเรา หัวแตกไปครับ2ตัวครับสวยครับ reload ไปต่อ ทำอะไรเพื่อน อยากยิงลอดช่องจังเลย reload ก่อนค่อยๆดันไปครับ ค่อยๆเคลียร์ตัวข้างบนให้ด้วยครับ เราเป็น sniper ต้องเคลียร์ให้กับทีม โอเคยิงข้างบนตั้งนานยิงข้างล่างดีกว่า โอเคนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ตกแล้ว โอเค หัวแตกสวย reload อ้อยมุมนี้ไม่ค่อยดี แต่เนี้ยโอเคอยู่ หัวแตก2สวยไปลุยต่อ เพื่อนมีกระสุนไหม2นัดก็เอาครับตอนนี้ ต้องดันแล้วว่ะโอเคได้ B1 แล้วเนาะ กระสุนเก็บกระสุน โอ้ อุ๊ยได้ตัวหนึ่ง ได้อยู่ มุมนี้คือมันเห็นหัวเรานะแต่เพื่อนชุบว่ะไอ้ยื้อ นี่ก็ตัวโกเซมาซื้อ โอเคครับเย้ยตกใจ โอเค โอ้มาเป็น อะไรวะเนี่ยมันยิงอะไรมาวะ อ๋อ C4 ฮะ C4 จากไหนวะ แม่งขับโดนมาระเบิดแน่ๆเลยครับ แม่ อะไรเล็งอะไรอยู่ ตายครับดันครับ ต้องดันเข้ามาแล้วครับ <laughs> ต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนบ้างฮึบ โอเคสโคปใกล้ก่อน หัวแตกไปดิ ได้ครับ reload ได้กระสุนละ บ่าวอยู่ระเบิดเข้ามา มาแน่ ตายหนึ่งสวย โอ้ยเยอะมาก ได้อยู่ได้อยู่ ไม่โดนเลยเหรอเมื่อกี้ หัวแตกมาดิแรกอะครับ ได้อยู่นะ เอ้า รถอีกแล้ว <laughs> โดนแต่รถเนี่ย ซื้อมาท่องงานได้ครับเล่นได้ครับ โอ้อุตส่าห์ยิงแทบตายเขียวที่36ครับ ผมจะฝึก sniper ผมจะเป็น main sniper sniper บอกนี้ดีจริงๆยอมรับเลย โอ้บนนู้นก็มีคนนี่หว่า เอา scope ใกล้มาก่อน <laughs> เดี๋ยว scope ใกล้ก่อนครับ อุ้ย คารถ ถึงกับต้องหนีเลย ว้าว ยิงสูงไปหน่อยพอเป็น scope นี้ก็เล่นยากเพราะว่ามันเป้ามันคือเป้าบนสุด โดนหนึ่งนัด ตายแล้ว หัวแตกครับ reload ไปโดนเพื่อนโดนหนึ่งนัด หนึ่งนัดนะ ตรงนี้หนึ่งตัว อ้าวฮะ <laughs> พี่น่าทำอะไรครับ หนึ่งนัด อีกหนึ่งนัดครับสวย หัวแตกครับ reloading อ่าฮะ เรียกน้องหมามาไว้เผื่อช่วยแล้วกัน
Ranger requested the marker. Ranger, stay by my side.
ไม่โดน ไม่โดนแต่นอนอ่ะดอนนะโดนเลย โอ้ my god ฝากยิงด้วยเจ้าหมาน้อย ผมเห็นคนละ โอ้โหหลังโล่อีสปอร์ตหลังโล่อีสปอร์ตเหรอครับกระสุนหมดว่ะ บ้าเอ้ย ขอกระสุนหน่อยครับ I need ammo บ้าเอ้ย ตาย <laughs> ปืนพกยิงมันก็ได้มา <laughs> แขน เฮ้ยสะบัดอย่างรวดเร็ว วางจุดเกิดไว้ครับ อุ้ยเยอะจังฮัลโหล นอนก่อน เนียนไหมให้ทาย โอ้โหป้อมยิง ต่อมาเพื่อนน่าศัตรูป่ะน่ะ ตายแล้วนะ วางไว้ก่อนครับ โดนหนึ่งนัด มันนอน เอาให้ตาย reload โอเค ฮึบ สวยอยู่ ถ้าศัตรูปะวะน่ะ โดนหัวบานไป สวยอยู่ หัวแตกครับ มุมนี้เรายิงได้อยู่ครับมุมนี้เรายิงได้อยู่ ตรงนี้เต็มเลยเพื่อน reload ตรงนู้นก็มีคนเหรอ สูงกว่านี้ บ้าเอ้ยยิงมันรู้ตัวละนี่ต้องต่ำกว่านี้ไปหน่อยหนึ่งอะยิงยากอยู่นะมุมนั้น ทำไมขะวะ งงเฮ้ยใครยิงโดนได้ยังไงอะเพื่อนตรงนั้นมีคนเพื่อน
260 degrees.
reload
170 meters away.
โอเค assist ล้วนๆเลยตอนนี้ เอ้ย สุดยอด เอารถมาจ่อก็ยิงใส่หัวบานมันดิครับ อ่ะฮะ โดนได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> บทจะโดนก็โดนเฉย ฝั่งตรงข้ามก็มีคน โดนหนึ่งนัด ตาย รถถัง คือทำอะไรเพื่อน เรียบร้อยชนะเว้ยเย้สไนมันๆจริงครับ โดนหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดไม่โดน หลบได้ใจเย็นไม่ใจร้อน หัวแตกไปครับ พลาดนั้นไม่เป็นไรพลาด ต่อไปต้องยิงให้โดน ไม่เข้าหัวแล้วเมื่อกี้ ไม่โดนหัวได้ยังไงวะหน้า ผมมีให้เลือกสรรเลยครับจริง ใจเย็นๆ ผมเนี่ยใจเย็นๆ ค่อยๆยิงค่อยๆยิง มีตัวให้ยิงเยอะค่อยๆยิง reload โอเคค่อยๆยิงแป๊บค่อยๆยิง บอกตัวเองว่าค่อยๆยิงนะ มันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆ reload ไม่หลบกันเก่งจังวะเพื่อนฮะ ศูนย์จะหมดแล้ว วัด ทำเมื่อกี้โดนเหรออ๋อผมยิงอะไรวะเมื่อกี้ reload ทำไมผมวิ่งไม่ได้อะ ผมนอนอยู่เหรอวัด ตาย ทำไมผมวิ่งไม่ได้วะ What เออ เฮ้ยทำไมผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยทุกคนผม What
One of our objectives is under attack.
ทำไมผมเดินอย่าง เงี้ย
They're hurting.
ตาย
Hostile forces are at half strength.
เดี๋ยวเราต้อง reset ตัวเอง
Call in when you need a support drop.
What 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 เอ้า What ตัวละครคานตลอดเวลา เยี่ยมไปเลยครับ <laughs> ตัวผมย่อตลอดเวลาเลยเนี่ยอะไรเนี่ย กระสุนผมหมดผมไปต่อไม่ได้ได้ผมจะแค่นั่งอยู่เงี้ยแหละมา เอา What ผมขยับไม่ได้เนี่ยอะไรเนี่ย ยิงก็ไม่ไปเอา โอ้ ฆ่าผมเถอะ <laughs> โอ้ my god บักเพลินๆนะครับวันนี้ก็ในส่วนของปืนกระบอกนี้นะครับ sniper ที่เรียกได้ว่าที่ไม่ใช่กระบอกแรกที่ไม่ใช่ SW10 อะกระบอกเนี้ย DXR1 เนี่ยสนุกจริงยิงมันมากนะครับกระบอกนี้ชื่นชอบ ถูกใจ กระบอกแรกนี่คือโยนทิ้งไปเดี๋ยวต้องไปนั่งฟาร์มต่อนะครับ